นะครับ YM 351กับ YM 357นะครับ ก็เอามารีวิวให้ดูนะครับ2คันนี้มี เซลว่ารู้สึกว่ามันสวยดีนะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะครับ จริงๆแล้ว YM 351 กับ 357 ของเซลว่ามีรวมกันประมาณ 20 คันนะครับอ่ะราคา 2 คันนี้ก็เป็นราคากลางๆนะครับ กลางๆนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับ กลางๆยังไงอ่ะเริ่มต้นด้วยคันแรกครับ YM 351นะครับคันที่ 2 YM 357นะ2คันนี้คล้ายๆกันนะครับมีหน้ากากเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะ แต่ก็คนละขนาดแรงม้ากันนะนี่357นี่351นะครับ351มาด้วยค่าตัว 480,000 บาท และส่วนลดนะครับ20,000 บาทนะครับ ลูกค้าซื้อเงินสดลดตามได้อีก ลูกค้าซื้อเงินผ่อนนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ ลูกค้าซื้อเงินผ่อนดาวเริ่มต้นที่ 30,000 บาทนะครับ ใครสนใจใครอยากได้ครับ351นะครับยางหน้าใหม่นะครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยใส่ท่อไอเสียให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าสภาพถือว่าดูดีอยู่นะครับ ดูดีอยู่ครับ กับค่าตัว400,000 กว่าบาทนะครับใครสนใจใครอยากได้นะเสียอ้วนมีเยอะนะ หลังจากรีวิว2คันนี้ก็จะไปรีวิวคันอื่นต่อครับก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับ คันขวามือ 1,800 ชั่วโมงนะครับคันซ้ายมือเดี๋ยวเสียอ้วนดูชั่วโมงให้นะครับ357นะคันนี้ค่าตัว 490,000 บาทนะครับ ก็มีส่วนลดให้เหมือนกัน 20,000 บาทนะแต่ถ้าลูกค้าซื้อเงินสดส่วนลดได้เพิ่มนะส่วนลดได้เพิ่มนะครับ ก็ เดี๋ยวดูชั่วโมงให้นะครับ คันนี้มากะชั่วโมง 1,100 ชั่วโมงงานนะครับ 1,100 ชั่วโมงงานนะครับ ยางก็สวยอยู่ ครับยางเดิม4เส้นนะครับก็ค่าตัว 490,000 มีส่วนลดให้ 20,000 นะครับใช้เงินดาวที่ 30,000 นะแต่ถ้าลูกค้าซื้อเงินสดนะครับเดี๋ยวดูส่วนลดให้อีกนะครับ 094 706 4430 นะครับ ก็ แทรกเตอร์มือ 2 เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวรีวิวรวมๆดีกว่าเนาะลูกค้า <laughs> สไตล์เซลล์จะรีวิวรวมๆนะครับบางท่านก็เบื่อเอ๊ะเซลล์ทำไมต้องรีวิวรวมๆต้องรีวิวให้ละเอียดเลยนะรถกี่ชั่วโมงเครื่องดีไหมเกียร์ดีไหมรถทุกคันบอกเลยว่าเครื่องดีเกียร์ดีนะ เอ๊ะทำไมบอกว่าเครื่องดีเกียร์ดีก็เซลล์มีรับประกันให้ด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์อีก3เดือนนะครับถ้าไม่ดีนะครับไม่เอามาขายนะครับมันใช้ไม่ได้เราก็ต้องเคลมให้ลูกค้านะเราก็จะขาดทุนนะครับแล้วก็พยายามคัดมานะครับว่าเครื่องต้องดีเกียร์ต้องดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินไปหา YM อีกก่อน <laughs> YM จริงเซลอ้วนก็มีเยอะอยู่นะครับ ก็ทำการตรวจเช็คในอู่ก็หลายคันนะครับตรวจเช็คแล้วก็หลายคันนะครับYM ก็ดาวตั้งแต่ 10,000 บาทก็มีนะครับ ดาว 10,000 20,000 30,000 นะครับหรือดาวเยอะๆก็ แล้วแต่ลูกค้านะครับ มีงบประมาณเยอะก็ดาวเยอะจะได้ผ่อนน้อยๆนะครับ 094-706-4430 นะครับ 094-706-4430 นะครับ นี่ครับ YM ตัวนี้ก็สวยนะ อันนี้น่าจะอยู่ที่500 ชั่วโมงนะครับ500 ชั่วโมง ครับอันนี้ก็500 ชั่วโมงก็ดาวที่ 10,000 เห็นไหม ยิ่งชั่วโมงน้อยยิ่งดาวต่ำนะครับดาวที่ 10,000 ได้นะครับ อันนี้ก็ดาวที่ 10,000 นะครับดาวที่ 10,000 ก็หลายคันนะ แล้วก็อันนี้กลุ่มเงินสดราคาพิเศษก็ที่สวยๆเท่ารถใหม่เลยนะครับอันนี้ก็ดาวที่ 10,000 นะครับกลุ่มดาวที่ 10,000 ก็เยอะนะครับมีหลายคันอยู่นะ แล้วก็เงินราคาพิเศษก็มีตั้งแต่ 300,000 กว่านะครับมีให้เลือกเยอะเลยนะครับEF 514ก็มีเยอะ EF 514 290,000เป็นส่วนใหญ่นะ 290,000เป็นส่วนใหญ่นะครับ ใครสนใจใครอยากได้นะครับแนะนำให้โทรสอบถามก่อนนะครับก่อนเดินทางนะครับ เวลาจะดูรถหนึ่งคันอยากให้โทรสอบถามก่อนนะครับ เราอยากได้รุ่นนี้ ราคาเท่าไหร่ซื้อสดเท่าไหร่ซื้อผ่อนมีเงินเท่านี้เท่านี้จะดาวได้ไหมนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลเบื้องต้นที่ลูกค้า น่าจะสอบถามนะเพราะบางท่านมาถึงแล้วก็ รถไม่มีนะครับบางรุ่นที่ท่านอยากได้ไม่มีอะไรเงี้ยมันก็เสียโอกาสของลูกค้านะก็ไม่อยากให้เสียโอกาสนะครับมาก็อยากให้ได้รถกันคนละคัน2คันนะครับ มาเดินมาถึงคูโบต้าแล้ว <laughs> คูโบต้านะครับก็ มีหลายคันนะครับตัวนี้ก็จัดโปรนะL5018 SP ตัวนี้สีพิเศษนะครับขาย 590,000 ลูกค้าจะดาวก็ดาวที่ 50,000 นะลูกค้าซื้อเงินสดก็ประมาณ 570,000 สำหรับคันนี้นะครับ สภาพทำใหม่เลยนะครับ บางคันก็ลดได้เยอะนะครับซื้อเงินสดก็ 470,000 ก็มีนะครับตัว SP นะครับช่วงนี้เซลว่าจะเน้นเป็น SP แล้วนะครับตัว DT ก็จะน้อยๆหน่อยแต่เวลา DT เข้ามาจะเป็นราคาต่ำแล้วนะ แต่ละสภาพรถก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าอยู่ในงบประมาณมองหา 47 ก็ไม่ต้องซื้อ 47 ละซื้อ 50 แรงตัว DT ตัว DT ก็ได้นะครับ 094-706-4430 นะ คูโบต้ากลุ่มที่พาดูนะครับดาวที่ 50,000 ครับราคารถก็ กลุ่มที่ผ่อนได้ก็ประมาณ 570,000 นะครับถึง 620,000 กลุ่มที่ซื้อเงินสดนะครับก็ ลดราคาให้เยอะเลยนะครับมีตั้งแต่ราคา 470,000 นะครับ ถึง 470,000 ถึง <coughs> 500,000 กลางๆนะครับ แล้วก็40 แรงนะครับก็มีจัดโปรกัน เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่ มีราคาตั้งแต่ 310,000 นะครับ 310,000 จนถึง 310,000จนถึงนู่นแหละครับ 400,000ประมาณ 400,000นะครับ แต่รถส่วนใหญ่ก็ 380,000 390,000นะครับ อ่ะ 094 706 4430 นะ แทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้สวยๆอยากได้สภาพกลางๆ อยากได้สภาพไหนก็โทรมานะครับขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับ <laughs> คลิปอาจจะดูเหนื่อยๆนะวันนี้ <laughs> ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ เวลาทำคลิปก็อาจจะไม่ เขาเรียกว่าไม่กระฉับกระเฉงเท่าไหร่นะครับ ก็ขออภัย FC ขออภัยลูกค้านะครับขอบคุณ FC ฝั่งลาวนะครับเมื่อวานก็จองไปหนึ่งคันนะครับ ขอบคุณ FC YM 357นะครับ FC ชัยนาทนะครับรถไปส่งแล้วนะครับ ไม่ได้อัพคลิปนะครับ ไม่รู้ว่า มือไปโดนคลิป <laughs> หาย อัพไม่ได้ครับถ่ายวิดีโอเรียบร้อยแล้ว มือไปโดนตอนไหนไม่รู้หาไม่เจอนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่รวยๆที่อุดหนุนครับให้รวยๆเฮงๆกันนะครับ สวัสดีครับ